ทางบริษัท Motor Image Subaru ประเทศไทยจำกัดได้จัดกิจกรรม Subaru Media Road Trip พาคณะสื่อมวลชนแขนงต่างๆ ทั้งนิตยสาร โทรทัศน์ และเว็บไซต์ ได้ร่วมสัมผัสกับรถยนต์เครื่องยนต์สูบนอนหรือว่าบ็อกเซอร์ที่ไปกันทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนั่นก็คือ Subaru Impreza Subaru Forester Subaru Legacy และ Subaru New Outback สำหรับเส้นทางการวิ่งในทริปนี้จากโชว์รูมซูบารุถนนเสรีไทย วิ่งตรงไปเขาใหญ่สู่จังหวัดนครราชสีมา จุดหมายปลายทางอยู่ที่รีสอร์ทสุดฮิต The Greenery Resort เขาใหญ่ค่ะ แต่ก่อนจะถึงที่หมายปลายทางก็ต้องแวะกินลมชมวิวกันที่ไร่องุ่นสุดหรู Grand Monte Vineyard ต้องบอกเลยค่ะว่าการเดินทางกับ Subaru Media Road Trip ครั้งนี้โชคดีจริงๆ เพราะว่าไม่เจอฝนในการวิ่งทดสอบรถเลยทำให้คณะสื่อมวลชนขับขี่รถ Subaru ในรุ่นต่างๆ กันอย่างสนุกและปลอดภัยตลอดเส้นทางจนถึงที่หมายค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Motor Image Subaru ประเทศไทยจำกัดที่ได้จัดทริปดีๆแบบนี้นะคะ